สวัสดีครับ วันนี้นะครับ วันฝนตกนะครับ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยนะครับตั้งแต่4 ทุ่ม 5 ทุ่มจนถึงเช้านะครับ ไม่ได้ออกไปทำงาน ตกทั้งวันนะครับ วันนี้ก็เลยพามาเข้าป่านะครับ <coughs> พามาเข้าป่าวันนี้ไม่ได้เก็บเห็ดนะครับ แต่ว่ามาเก็บ หาหน่อไม้นะครับหน่อไม้ไร่นะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะครับ นี่นะครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ อากาศดีดี นี่คือป่าหน่อไม้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในครับ ก็หามาบ้างแล้วนะครับ นิดหน่อย แต่ก็ไม่เยอะนะครับ มีคนเข้าออกอยู่ตลอดเวลานะครับตลอดตลอด เป็นช่วงๆไป นี่ครับ ได้นิดหน่อยไปเดี๋ยวเราเข้าไปดู เข้าไปในป่าเลย ก็มุดนะครับ มุดป่า เข้าข้างในป่า ก็มองซ้ายมองขวาครับ เห็นไหม นี่คือหน่อไม้ ไม้อะไรนะครับ ก็เสียมสับเลยครับ นี่ครับ ได้แล้ว ต่อครับ เก็บไว้ก่อน มุดไป เข้าไปข้างในเรื่อยๆนะครับ เห็นหน่อไม้ก็เสียมสับนี่เห็นไหมอันนี้ นี่มันก็จะมาปนดินครับเข้ามา ปึ๊บเสียบ สับเลย นี่ ปึ๊บ ปึ๊บลงไปข้างในต่อ เหมือนหน่วยรบพิเศษนะครับ มุด ป่า ในป่า นี่อู้ นะครับ หน่อใหญ่ๆยาวใหญ่ยาว หัก อันนี้หักได้เลย อันไหนหน่อ ยาวก็หักได้เลยนะครับ ตากล้องจับให้หน่อยดิ นี่ก็มี ก็ได้อยู่นะ ดูข้างล่างนู่นมีหนองดอกใหญ่ อ้อมไปนู่น ใหญ่ๆ นี่ก็มีครับ เต่า ไม่ได้ เกินครับ โอ้ นี่ นี่ ไปต่อ มีไหม มาดูสิ มุดป่าผ่าดง นี่ นี่ นี่หน่อยาวครับ หมดแล้ว ป่านี้หมดแล้ว เดี๋ยวไปดูป่าต่อ ไป โอเค เข้าไปดูข้างใน จะมีหน่อไม้ ปึ๊บ มา เข้าไปดูข้างในนะครับ มืดหน่อย ต้องมุดเข้าไปในป่านะครับ ข้างในเห็น มีไหมเอ่ย ก็มีคนหาอยู่เรื่อยนะครับ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ไม่มีเลยนะครับ ป่านี้ หาต่อ เข้าไปในป่าต่อนะครับ <coughs> เปียกก็เปียก ฝนตกด้วย อ๋อเจอแล้วหนึ่งดอกนี่เห็นไหม หน่อไม้ครับหักได้เลยนะเนี่ย นี่ ฮะนั่นน่ะอันนึงนอน มันยาวแล้วหักได้เลย ก็จะมีคนมาเอาอยู่เลย ไปข้างในอีกนะ มีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ย ไม่มีนะครับ มา ต่อ โอ้ไม่ค่อยจะมีแล้ว มีแต่ต้นสับปะรดนะครับ เมื่อก่อนเป็นป่าสับปะรดแล้วเขาเลิกทำสับปะรดแล้วก็ หน่อไม้มันขึ้น ไม่มีเลยนะครับ ไม่มี มีร่องรอยการหาอยู่ แทงปุยไว้ ไปหาต่อ
เอามือเนี่ย เพิ่นก็หักเอาละ
เห็นปะ
บ่หมานเลย น้อย
มุด มุด
บ่ได้หายากปานนี้เด้ ตั้งโอ้โห
นี่ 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 เห็นไหม เชือกนั้นนะ มันสับมาได้ นั่นอีก โอเค อันนี้อีก นี่ครับ เห็นไหม มันกลมกลืนกับไอ้นั่น หน่อไม้ นี่ ดอกยาว หน่อนั้นยาวๆ สูงแล้ว ดูถึง นี่ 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 โอ้โห สุดยอดเลย นะครับ ของแปลก สวยมาก
เด็กไม่ว่างออกไปก่อน
ธรรมชาติสร้างสรรค์ <coughs> เห็นละ ดอใหญ่ยาวเลยครับ นี่ <laughs> นี่ครับ นี่ ใหญ่และยาวมาก อันนี้ต้องได้หักนะครับ โป๊ะ นี่ ใหญ่ยาว จ่อยอันนี้ มันยาวเกินก็หักนะครับ อันนี้จะใช้เสียมเลย ไปต่อนะครับ โอเคครับ มาดูกันว่าได้เยอะไหม ครับ ก็พอได้นิดหน่อยครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ มีคนหาไปก่อนนะครับ ก็ได้อยู่พอได้กับข้าวเย็นนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ